ฮัลโหล สวัสดีนะคะ มาเจอกับฟีน่าเหมือนเดิมเลยหลายคนเขา หลายคน คือเขาเรียกว่าอะไรฟีน่าไม่ได้ทำคลิปมานานนะ ประมาณ 2 เดือนกว่าได้แล้ว ก็คือจะบอกว่ายังมีตัวตนอยู่นะคะ ยังมีตัวตนอยู่ยังขายเหมือนเดิม อิสลามหน้าขาว <laughs> หน้าขาวกับมือนะ อย่าแปลกใจ โอเค ปัญหามันไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวแป๊บนึง ฟีน่าขอแกะ อันใหม่ นี่นะคะ เราจะมา แนะนำเกี่ยวกับตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าน้ำมันอูฐน้ำมันอูฐเนี้ยจะบอกว่ามันสามารถ เพิ่มขนาดได้จริงๆ อันเนี้ย ถ้าลูกค้าสั่งซื้อมาจะได้ทั้งพร้อมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าขวดใหญ่นะ ขวดเล็กมันไม่มีนะคะ คือขวดอันเนี้ย เขียนไว้เลยว่าปริมาณ 30 ml นะคะ ซึ่ง 30 ml ฟีน่าจะพูดรายละเอียดคือความเป็นจริงที่ เราขายก็จริง เรา present ก็จริง คือแบบเราโฆษณาก็จริง เราโฆษณาเองนะคะ คือจะบอกว่า คุณที่ลูกค้าสั่งซื้อไปจะบอกว่าตัวนี้ 30 ml สามารถใช้ได้ประมาณ 30 วันหรือ 30 วันกว่าๆ คือประมาณ 1 เดือนนะคะ จะบอกว่าตัวนี้สามารถเพิ่มขนาดได้จริงไหมฟีน่า คือหลายคนโทรถามว่าฟีน่าพี่ขอถามจริงๆเถอะ มันเห็นผลจริงหรอ มันเพิ่มขนาดจริงหรอ ฟังจากปากฟีน่านะคะ นับตั้งแต่วันนี้หรือร่วมกับ 2 เดือนก่อนที่ฟีน่าโฆษณานะ จะบอกว่ายังมั่นใจเหมือนเดิม คือ คำตอบของฟีน่าก็คือ ถ้าฟีน่า ไม่มั่นใจสินค้าตัวฟีน่าเป็นผู้หญิงฟีน่าเป็นมนุษย์เมียนะฟีน่าเป็นเมีย แล้วทำไมคือหลายคนเขาตั้งคำถามว่า แปลกอะไรโน่นนี่นั่นนะ เราจะบอกว่าเราเป็นมนุษย์เมีย เราเป็นผู้หญิง แล้วทำไมเรากล้าขายขนาดนี้นะคะ ฟีน่าจะบอกว่าสินค้าตัวนี้มาจากประสบการณ์ก็คือแฟนฟีน่าเขาใช้จริงๆ ซึ่งตัวนี้ถ้าถามว่ามันไม่เห็นผลจริง ฟีน่าจะขายไหม ก็คงไม่ขายเพราะว่า ลงทุนขนาดเนี้ย ลงทุนเอาคลิปของตัวเอง เอาตรงๆนะ เจ้าของแบรนด์เขาไม่ได้จ้างฟีน่ามานะ เอาจริงๆ สาบานเลยเขาไม่ได้จ้างฟีน่ามา และเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เรา present เราขายด้วยความตั้งใจของเรานะคะ แล้วก็ฟีน่ารีวิวคือความเป็นจริงเลย ว่าเอาตรงๆแฟนฟีน่าใช้แล้วมันเพิ่มขนาด คุณไม่ต้องรู้ว่าตอนนี้แฟนของฟีน่าก่อนใช้หลังใช้มันเพิ่มเท่าไหร่มัน อะไรยังไง แต่เราจะบอกว่าการที่เขาเพิ่มขนาดมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ มันตอนนี้คุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้ของแฟนฟีน่าใหญ่เท่าแขนเท่าขา มันก็เกินไป คือคุณคะ มันเกินไป มันคือการโฆษณาเกินไปนะ คุณต้องเข้าใจนะคะ คือจะบอกว่ามันเพิ่ม อ่ะ เอางี้นะคะ1 ขวดกับ1 นิ้ว อ่ะ ดู จะให้ดูยังไงอ่ะ กับโทรศัพท์ เข้าใจไหมคะ กับโทรศัพท์ มันยาวอยู่นะคะมันยาวอยู่นะคะ บางคนก็บอกว่าอยากได้แบบ10 นิ้วคือ เข้าใจความเป็นจริงนะพี่สมมุตินะคือความเป็นจริงก็คือสมมุตินะคะจะเล่าความเป็นจริงเลย ของแต่ละคนเกิดมามันไม่เหมือนกันเราไม่สามารถไปโทษพ่อแม่ได้ไปโทษบรร ปู่ย่าตายายได้เราไม่สามารถโทษใครได้ทั้งนั้นน่ะ และก็จะบอกว่าสมมติว่าคนแต่ละคนใน10 คนใน2 คนก็ได้อะ2 คนเนี้ยขนาดของเขามันไม่ใช่ว่าเกิดมาเท่ากันนะ มันไม่ใช่ว่าอวัยวะเพศผู้ชายอะเกิดมา อัตโนมัติมันจะเท่านี้นะคะคุณต้องเข้าใจนะ จะบอกว่า ถ้าถามว่าสูงสุดยาวสุดสูงสุดมากสุดอ่ะ มันสามารถเพิ่มขนาดได้แค่ไหนฟีน่าจะบอกว่าถ้าเพิ่มมา2 นิ้วมันครบมันก็บุญวาสนาของคุณแล้วนะคะมันก็บุญโถแล้วอะ จากเดิมแค่ไหนแล้วมันเพิ่มมาประมาณเนี้ยมันก็บุญโถแล้วนะมันไม่มีเมียคนไหนอยากได้แบบเท่าแขนเท่าขาความเป็นจริงก็คือมนุษย์เรานะเราต้องเข้าใจว่าเราไม่ต้องเครียด จะบอกว่ามนุษย์เราอะ สมมติว่าผู้หญิงเป็นผู้ ถูกกระทำเนาะจะบอกว่าถ้าคุณ อ่ะเท่านี้ จะบอกว่ามันใส่ได้ไม่สุดจริงๆคือความเป็นจริงเลยซึ่งเราไม่ต้องไปดราม่าเราไม่ต้องไปโกหกตอแหลอะไรใดๆทั้งนั้นน่ะ เพิ่มมา 1-2 นิ้วมันก็บุญแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าบางคนการเห็นผลมันไม่เหมือนกันนะมันไม่ใช่ว่าตัวนี้เป็นสารที่แบบว่าใช้แล้วมันสามารถเพิ่มขนาดสมมุติว่า5 คน เพื่อนคุณอ่ะมันเพิ่มความยาวได้ประมาณ1 นิ้วครึ่งแล้วคุณอ่ะจะได้ความยาวมา1 นิ้วครึ่งในระยะเวลา เหมือนกันเท่ากันมันไม่ใช่บางคนเขาได้ความใหญ่มาก่อนบางคนเขาได้ความยาวมาก่อนเข้าใจไหมมันได้ความใหญ่มาก่อนหรือความยาวมาก่อนบางคนได้ทั้งสองแบบก็คือทั้งใหญ่และยาวแต่จะบอกว่าความใหญ่ความยาวของเขาที่ฟีน่าบอกว่ามันเห็นผลมันเพิ่มขนาดได้ มันไม่ใช่ว่ามันอยู่ดีๆมันจะใหญ่เท่าแขนเท่าขาคุณต้องเข้าใจนะถ้าคุณฟังฉันแล้วคุณทรมานคุณไม่เข้าใจ ไปตัดทิ้งแล้วก็ไปศัลยกรรมเอาอันอื่นมาคือความเป็นจริงมันจะเป็นแบบนี้มากกว่ามันควรเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงควรเพราะว่า เอาตรงๆนะสินค้าตัวนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างมาสกัดจากธรรมชาติแท้ 100% นะคะอย่าแปลกใจมันช่วยให้เพิ่มขนาดมา1 นิ้วถึง2 นิ้วมันก็บุญวาสนาแล้วนะคะคือไม่ได้ดุนะแต่จะบอกว่าบางคนเขาไม่เข้าใจไม่เข้าใจอ่ะบางคนเขาไม่เข้าใจอ่ะเข้าใจไหมเราแบบบางทีเราปวดหัวนะ คือ เรา ขายคนเดียว ฟีน่าถ้าคุณโทรมาฟีน่าเป็นเสียงคนนี้เป็นคนคนนี้เป็นหน้า คนนี้รับสายแล้วคุณกับคุยกับคุณเป็นนานแสนนานนะคะ จะวันนี้หรืออีก10 ปีข้างหน้าก็จะเป็นคนนี้ถ้ายังมีลมหายใจอยู่นะคะไม่ใช่ว่าหลอกขายไม่แน่นอนนะคะจะบอกว่าเป็นคนนี้แต่อยากให้ทุกคนที่โทรมาสั่งซื้อ ให้พิจารณาเอาเองก่อนก็ได้นะว่าควรเชื่อหรือเปล่าควรอะไรนู่นนี่นั่นแต่เราจะบอกว่าน้ำมันอูฐมันสามารถเพิ่มขนาดได้จริงๆซึ่งมันไม่ใช่ว่าอ่ะแกะยังแกะไม่สุดเลย อันนี้ประมาณ6 นาทีกว่า อ่ะจะบอกว่าไอ้ยะ เดี๋ยวนะ เปิดมาลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ฝาเปิดปิดนะคะตัวนี้เป็นขวดใหญ่เป็นขวดมาตรฐานที่มันขายดีที่สุดที่คุณแต่ละคนควรใช้อันนี้มากกว่า นะคะ1 ขวดเปิดมาจะเป็นแบบนี้นะคะความยาวนะคะจะบอกว่า มันก็ใหญ่มันก็ยาวอยู่นะแล้วก็อย่ากดจริงสิเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะมีรูเล็กๆมันไม่ใช่สเปรย์นะคะมันต้องกด1 2 3 1 2 3กดแค่3 ครั้งพอนะคะ แล้วก็อ่ะ ใช้วิธีการนวดแบบนวดปล่อยนวดปล่อยนะคะอย่าคิดจินตนาการว่าเราขายสินค้าแบบอนาจารเกินไปนะ เข้าใจนะคะ อันนี้นวดปล่อยนวดปล่อยนะคะแต่จะบอกว่าที่จริงอ่ะผู้ชายตอนที่ขนาดนวดนะมันจะมีอยู่ดีๆมันเริ่มแข็งเริ่มแข็งขึ้นมานะคะจะบอกว่า ควรหยุดควรชะลอก่อนแป๊บหนึ่งควรพักก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าฟีน่ารู้สึกนะ ตอนที่กำลังมันแข็งเต็มที่เรากำลังนวดแล้วมันแข็งแข็งมากอ่ะ ให้เปรียบเทียบเสมือนว่ามันเป็นกระบอกไม้ไผ่เข้าใจไหมมันเป็นกระบอกไม้ไผ่ เราดึงแค่ไหนไอแกนด้านในของมันมันก็ไม่ได้ออกมาเพราะว่ามันล็อกมันเหมือนว่า เส้นมันล็อกอยู่แล้วอะเข้าใจนะก็อยากให้รอให้มันลงสักประมาณเหลือที่ประมาณ 80% มันจะดีมากเลยนะคะ อยากบอกว่าตัวนี้ใช้อาศัยในการนวดนะซึ่งวิธีใช้ก็คือกดน้ำมันออกแค่ 2-3 ครั้งแล้วก็ยืนกับนั่งความขยันความขี้เกียจมันไม่เหมือนกัน นอน นอนนวดนั่งนวดยืนนวด3อย่างนี้ความขยันมันไม่เหมือนกันซึ่งเราก็จะบอกว่าแนะนำว่าให้ยืนนวด ยืนนวดมันจะคลายเส้นแล้วก็มันจะเห็นผลดีกว่าความขยันมันได้อยู่แล้วอะ ซึ่งจะบอกว่าการที่เราอยากนวดอยากอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องมีความจิตใจคือจิตใจเราต้องไปโฟกัสตรงนั้นน่ะซึ่งเปรียบเทียบก็คือคนที่เล่นกล้ามนะเขาก็กำลังโฟกัสว่าอันเนี้ยมันต้องสู้มันต้องสู้มันต้องได้สิอะไรประมาณนี้ซึ่งสิ่งนี้มันก็เหมือนกันนะคะคุณอย่าไปคาดหวังว่า7วันมันจะโอเคทุกอย่างนะแต่บางคนอันนี้คือความจริงนะ คนใต้ที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกันว่าคนใต้หรือว่าคนกลางนะจะบอกว่า เขาบอกว่า มีคนสั่งมาแล้ว เขาบอกว่านวดไป3วันมันเริ่มเห็นผลฟีน่าก็บอกนะ คุยทางไลน์อ่ะมันไม่ใช่คุยคือเราตอบทางไลน์ว่า ไม่เป็นไรยินดีด้วยค่ะที่จริงอ่ะโกหกหรือเปล่ามันไม่จำเป็นต้องมารีวิวเร็วขนาดนั้นคือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนต้องแบบมารีวิว3วัน4วันต้องมารีวิวแต่ทางที่ดีคือคุณต้องคือคุณอ่ะควรมี หลักฐานหรือว่า ควรตั้งใจอะไรสักอย่างกับตัวเองอ่ะมันไม่ใช่ว่าคุณพิสูจน์ที่ฟีน่าบอกว่า7วันมันเริ่มเห็นผลแล้วคุณ7วันที่นวดไปมันเริ่มเห็นผลแล้วว่ะนิดนึงแล้วหลังจากนั้นคุณหยุดจะบอกว่าคุณคิดผิดคือคิดผิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เข้าใจเนาะ จะบอกว่าที่เรากล้าขายซึ่งสินค้าตัวนี้สามีเราใช้เองมันเห็นผลมันดีจริงๆนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เน้นในเรื่องเพิ่มขนาดก่อนนะคะน้ำมันอูฐเน้นในเรื่องเพิ่มขนาดและความอึดทนนานมันจะตามมานะคะเน้นในเรื่องเพิ่มขนาดและก็ความอึดทนนานมันจะตามมาเราไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนมันจะเพิ่มตัวเนี้ย ถ้าใครได้ใช้ไปมันจะเพิ่ม10นาที10นาทีจากคุณ5นาทีก็จะกลายเป็น15นาทีคนเนี้ยจาก15นาทีกลายเป็น25นาทีเรา ไม่ได้สอนแบบนั้นนะแต่มันจะช่วยนะคะถ้าไม่อยากกินอะไรประมาณนี้นู่นนี่นั่นนะคะจะบอกว่าแนะนำจริงๆคือเรากล้าเปิดตัวขนาดนี้จะบอกว่าดีจริงๆนะคะ แล้วก็น้ำมันอูฐมันจะมีขวดเล็กนะคะขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่จะบอกว่าขวดเล็กเนี่ยปริมาณ30ปริมาณ10มิลนะคะขวดใหญ่ปริมาณ30มิลคือถ้าถามว่าขวดไหนใช้ดีกว่าคือจะบอกว่าให้คุณเอาตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันสามารถใช้ได้1เดือนแล้วถ้าถามว่าอ้าวแล้วทำไมอ่ะเปิดขายตัวเล็กแล้วทำไมไม่อยากขายตัวเล็กซึ่งถ้าถามว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่แน่นอนกำไรอันนี้มันจะงอกนิดนึงนะแต่เราอยากให้คุณมั่นใจกับตัวนี้มากกว่าแต่ถ้าถามว่าถ้าสั่งซื้อตัวเล็กฟีน่าจะสอนกับทุกคนนะพี่คะ สั่งซื้อตัวเล็กไปนะคะตัวนี้สามารถใช้ได้ประมาณ7วันเต็มที่เลยหรือ10วัน ไม่ใช่ว่าสั่งขวดเล็กใช้ได้1เดือน คุณไม่ตั้งใจแน่นอนนะคะจะบอกว่าตัวนี้ขวดเล็กสามารถใช้ได้ประมาณ7วันนะแล้วก็ถ้าหมดแล้วแนะนำคือเราอยากแนะนำเราเป็นคนแนะนำหมดเลยนะคะ แนะนำว่าให้รีบกลับมาซื้อซ้ำทำไมต้องรีบด้วย คือจะได้ทางที่ดีเราควรรักษามันอย่างต่อเนื่อง เราควรใช้มันอย่างต่อเนื่องไว้ก่อน มันไม่ใช่ว่าเดือนนี้วันที่1ของเดือน คุณใช้ประมาณวันที่7คุณหมด แล้วคุณไปสั่งซื้ออีกเดือนใหม่ ซึ่งเป็นวันที่1เหมือนกัน มันขาดตอนอะ ความรู้สึกของฟีน่านะ บางคนมันเห็นผลเร็ว อันนี้ฟังดีๆนะคะ บางคนเขาเห็นผลเร็ว บางคนเขาเห็นผลช้า ซึ่งตัวนี้มันต้องใช้เวลา ความเป็นจริงในเรื่องแบบนี้มันสามารถเพิ่มขนาดได้ มันก็บุญวาสนาแล้วนะคะ ที่คนมนุษย์เรานะคะ คนเก่งๆเขาผลิตมา ซึ่งตัวนี้บอกเลยตอบโจทย์ทุกอย่างนะ คือฟังนะ1ขวดน้ำมันอูฐอะ น้ำมันอูฐชื่อน้ำมันอูฐไม่ได้ฆ่าอูฐมา มันไม่ใช่ว่าเจ้าของแบรนด์สั่งไปฆ่าอูฐมาเพื่อที่อะไรเขาเรียกว่าสกัดมาให้เป็น1ขวดนี้นะคะ จะบอกว่าตัวนี้เป็นสมุนไพร4ชนิดนะคะ สมุนไพรหมดเลย ไม่มีสารผลไม่มีสาร ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ตัวนี้วิธีใช้ก็คืออย่างที่บอกไปพยายามนวดให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ นวด 15 นาทีหรือ 20 นาทีจนมันแห้งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องล้างออกทางที่ดีเนี่ยก็คือแนะนำว่าให้นวดวันละ2ครั้งหรือ1ครั้งก็ได้ แต่ถ้าคุณพยายามตั้งใจจริงๆอ่ะวันละ2ครั้งคือคุณให้คุณค่าของตัวเองมากกว่านะ นวดเช้าแล้วก็ก่อนนอน ซึ่งตอนเช้าทางที่ดีนะ นวดหลังอาบน้ำมันจะดีกว่าทำไมต้องนวดหลังอาบน้ำฟีน่าจะบอกว่าคนที่นวดเสร็จนวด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 เสร็จแล้วไปอาบน้ำมันคือการที่เราล้างเขาออกไปจากทุกสิ่งทุกอย่างคือเราสะอาดหมดอ้าวมันเป็นแบบนี้นะคะฟีน่าก็เลยตอบไปอย่างชัดเจนนะคะ นวดหลังอาบน้ำจะดีที่สุด เพราะว่าร่างกายเราสะอาดมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตามนั้นเลย แล้วถ้าถามว่าแล้วอยากมีกิจกรรมกับเมีย นวดเสร็จแล้วไม่ต้องล้าง แล้วอยากมีกิจกรรมกับผู้หญิงกับเมียเนี่ยมันจะมีผลไหมเอาความเป็นจริงเลยก็คือ ถ้ามันมีผลฉันคนนี้คงไปแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าตัวนี้มันดีตรงที่ว่านวดจนมันแห้งแล้ว ถ้าอยากมีกิจกรรมควรรอก่อนสักประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาทีนะคะ เพราะว่าอะไรการที่เราเพิ่งนวดให้เขาได้พักผ่อนก่อนให้เขาผ่อนคลายให้สรรพคุณของเขาอะไปล็อกไปโน่นนี่นั่นไป ดีนะคะ โอเคเนาะแล้วก็ตัวนี้บอกเลย แจ้งราคานะคะ ก็คือ 1 ขวดเล็กปริมาณ 10 มิลนะคะ ขวดใหญ่ปริมาณ 30 อันเนี้ยใช้ 1 สัปดาห์ อันเนี้ยใช้ 1 เดือนกว่านะคะ ราคา 350 บาทนะคะ 1 ขวด 350 บาท ถ้าสั่งซื้อ 2 ขวด ขวดเล็กนะคะ 1 ขวดราคา 350 2 ขวดราคา 650 3 ขวดราคา 950 แต่ถ้า ใน 1 คนนะคะ จะสั่งซื้อขวดเล็กฟีน่ามีหลายคนแล้วแหละฟีน่าถามนะ คือลูกค้าสั่งซื้อมา ถามว่าคุณพี่คะสั่งซื้อ3ขวดคุณพี่ใช้คนเดียวหรือว่าเพื่อนคะเขาบอกว่าพี่ใช้คนเดียว ฟีน่าก็เลยบอกว่าพี่จาก3ขวดเล็ก เอาขวดใหญ่เลยได้ไหมเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้า3ขวดเล็กอ่ะมันจะได้ในราคา950แต่ ในเมื่อสั่ง3ขวดซึ่ง มันจะ3ขวดเล็กก็จะเท่ากับ1ขวดใหญ่ ถ้าสั่งซื้อ3ขวดเล็กก็จะได้ในราคา950บาทแต่ถ้าเปลี่ยนมาเอาตัวนี้ขวดใหญ่เลยก็คือประหยัดอีก100ก็จะกลายเป็นอยู่ที่850บาทนะคะโอเคเนาะ แจ้งราคาให้ทราบเลยนะคะ1ขวดราคา350 2ขวดราคา650นะคะทางที่ดีกับลูกค้าที่สั่งซื้อ1ขวดถ้าอยากลองก่อนอะไรแบบเนี้ยคือคุณไม่จำเป็นต้องมาลองก่อนนะคือคุณน่ะควรตั้งใจใช้มากกว่านะคะ เพราะว่าสิ่งแบบเนี้ยที่จริงอ่ะการที่คนเราอยากเพิ่มขนาดอะไรสักใดสักอย่างอ่ะมันควรใช้เวลาเหมือนกันนะคะเราอย่าไปคาดหวังว่ามันจะได้เหมือนคนอื่นนะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าในชีวิตนี้คุณได้สู้คุณได้พยายามกับมันแล้วประมาณ2เดือนคุณพยายามใช้ตัวนี้มันไม่เห็นผลก็คือคุณพิจารณาเอาเองได้ว่า สุดทางตันแล้วจริงๆเปลี่ยนมาเอายากินดีกว่าไหมนะคะ นี่นะคะโอเคแล้วก็ฟีน่าจะแจ้งตัวนี้นะคะขวดใหญ่นะคะ1ขวดนะคะราคา850บาท2ขวดราคาเต็มอยู่ที่ 1,700 แต่ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ2ขวดก็จะอยู่ที่ 1,650 บาทนะคะแต่ถ้าใครที่ แป๊บนึง นี่นะถ้าใครที่สั่งซื้อ3ขวดนะคะจะได้ในราคาอยู่ที่ 1,000 2,600 ไม่ใช่สิราคา3ขวดใหญ่นะคะจะได้อยู่ที่ 2,550 บาทนะคะแล้วก็เดี๋ยวฟีน่าก็จะแถมยากินเป็นยาอึดทนนานนะคะ1กล่องไว้ให้ลองกินดูยาแถมที่ฟีน่าแถมไปนะคะลูกค้าต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนเพราะว่ามันดีจริงนะคะยาแถมที่ถ้าใครที่สั่งซื้อ3ขวดนะฟีน่าจะแถมยากิน1กล่อง ตัวนี้นะคะลองไปกินติดใจแน่นอนยาแถมเนี้ยที่ฟีน่าแถมไปมันไม่ใช่ราคาถูกๆนะ มูลค่า1กล่องเนี้ย400 บาทนะคะโอเค เข้าเรื่องตัวนี้ต่อ ตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมของผู้ชายหลายคนในประเทศไทยเคยรู้จักกันแล้วนะคะ จริงๆสินค้าตัวนี้มันดังมากนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องอึดทนนานประสบการณ์ก็คือแฟนฟีน่าเขามีอาการคือแบบเอาตรงๆเลยนะเราไม่ได้ปกปิดคือเราอยากขายตัวนี้เราต้องกล้าพูดความจริงอยู่แล้วแหละเสร็จเร็ว เสร็จเร็วนะคะ ตัวนี้คือแฟนอะเสร็จเร็วนะคะก็คือจาก 2-3 นาทีกลายเป็น 15 นาทีคือมันก็วาสนาอยู่แล้วนะคะถ้าบนโลกนี้มันไม่มียาพวกนี้ที่ผลิตขึ้นมามัน หลายๆคนหลายๆหลายๆคนหลายๆคู่หลายๆครอบครัวอาจจะแตกแยกได้นะคะอันนี้คือความเป็นจริงเลย คุณลองมองคนรอบข้างหรือว่าอาจจะเป็นคุณเองที่กำลังดูฟีน่าคุณเคยมีเมียประมาณ 2-3 คน อันเนี้ย หลายคนเขาโทรมาหาฟีน่าแล้วก็เขาระบายได้ระบายอารมณ์นู่นนี่นั่นว่า มีปัญหาตัวนี้นะโชคดีที่ได้เจอสินค้าของฟีน่าแล้วก็สั่งซื้อไปมันเห็นผลมันเริ่มเห็นผลมันตอบโจทย์มาก มันทำให้อึดทนนานนะคะตัวนี้บอกเลย ชูนะคะกิน1เม็ดก่อนมีกิจกรรม15นาทีมันเห็นผลเลยนะคะมันเริ่มเห็นผลตั้งแต่1เม็ดแรกเลยนะคะอย่าไปกิน 2-3 เม็ดมันเปลืองนะคะแต่ฟีน่าจะบอกว่า ใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะฟีน่าอยากแนะนำว่าให้แรกๆถ้าอยากรู้ว่ามันดี คือเขาเรียกว่าอะไรอยากกินเฉพาะก่อนมีกิจแค่อยากมีกิจก็ได้แต่ถ้าทางที่ดีเนี่ยถ้าคุณอยากวอร์มร่างกายตัวเองสมมติว่าวันนี้ได้รับของวันนี้คุณกินไปก่อนแล้วคุณคิดว่าพรุ่งนี้คุณจะกลับไปบ้านคุณจะเจอกับเมียนะคะอยากสอนว่าถ้ากินวันนี้มันเหมือนว่าเรากำลังให้ปุ๋ยวันนี้อยู่แล้วอะแล้วก็พรุ่งนี้จะกินอีกทีก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนว่าเราเติมแบตเตอรี่ของมันนะคะสินค้าแบบนี้เราไม่ต้องแปลกใจใครๆก็กำลังตามหาอยากซื้อไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนสินค้าของผู้ชายมันไม่เหมือนสินค้าของผู้หญิงนะคะจะฝากไว้นะคะสินค้าของผู้หญิงผู้หญิงรักสวยรักงามอะไอเรื่องแบบนี้โลชั่นนู่นนี่นั่นทุกอย่าง ไปตลาดก็มีขายไปนู่นไปนี่ก็มีขายแต่สินค้าแบบนี้หายากที่คนอื่นจะค่ะ หายากที่มีคนกล้าเปิดตัวกล้าขายเพราะว่า มันอย่างฟีน่า ตอนนี้ยิ่งฟีน่าเปิดคลิปบอกว่าสวัสดีค่ะฟีน่าเป็นคนปัตตานีนะคะตอนนี้ไปด่าน บางด่านนะคะบางตำรวจบางร้านอาหารนะคะเขาเริ่มรู้จักเราแล้วหนูแบบใช่ไหมฟีน่าใช่ไหมที่โฆษณาสินค้าอะไรเกี่ยวกับแบบเนี้ยเราก็ยอมรับว่าใช่อะไรประมาณนี้บางคนเขาก็ซื้อเลย คือเป็นสิ่งที่ทุกคนเขากำลังตามหาคุณไม่ต้องมาอ้อนวอนกอดเข่าเราว่า เราแบบนี้นะไม่ต้องมาสารภาพกับเราก็ได้นะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะแต่จะบอกว่า ใครที่มีปัญหาแข็งตัวไม่เต็มที่ไม่อึดไม่ทนเสร็จเร็วนะคะบอกเลยคุณต้องรีบแก้ คนเป็นผู้หญิงคนเป็นเมียเขามีหลายอารมณ์ถ้ามีวันไหน สิ่งแบบนี้ มันไม่ไหวมันถึงทางตัน เลิกค่ะ ฟังนะ เลิกค่ะ คือความเป็นจริง เอาจริงๆเราความเป็นจริง ที่จริงอ่ะเราเป็นอิสลาม เราเป็นผู้หญิง เราศึกษามาแล้วว่าที่จริงเราขายสินค้าตัวนี้มันก็ไม่ได้ผิดถูกปะฉันไม่ได้ขายยาบ้านะเธอ ไม่ได้ขายยาไอเข้าใจปะขายอาหารเสริมนะคะ แล้วก็สินค้าตัวนี้มีอย.ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง ฝากด้วยนะคะของแท้ของปลอมศึกษากันดีๆ ถ้าคุณสั่งซื้อกับฟีน่าข้อแรกเลยปลอดภัย ข้อ 2 ไม่มีผลข้างเคียง ข้อ 3 ของแท้มีอย.แน่นอน แต่ถ้าไปสั่งซื้อกับที่อื่นราคาต่างกันราคา 200 กว่าที่จริงอ่ะสินค้าตัวนี้ราคามาตรฐานอยู่ที่ 1 กล่อง 400 บาทนะคะ ถ้าไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรไปซื้อราคาถูกกว่านั้นอ่ะ อาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะคะ เราไม่รู้จะบรรยายยังไง เพราะว่าบนโลกนี้คนที่พยายามอยากสร้างของปลอมมากักมาของแท้อยู่นี่แต่ของปลอมก็มาคือมันบรรยายยากนะคะ จะบอกว่าฝากด้วยนะคะ สั่งซื้อทางไหนก็ สั่งซื้อกับเรา มันจะชัวร์กว่านะคะ แจ้งนะคะ พูดมามากแล้วนะคะ1กล่องนะคะมี10แคปซูลแบบนี้1กล่องนะคะมี1แผงกล่องมันจะแบนๆแบบนี้นะคะ1กล่องมันจะมี1แผงนะคะ อาหารเสริมของผู้ชายนะคะ1กล่อง400 บาท2กล่อง7เอ้ยแป๊บนึง นี่นะคะ ใครที่สั่งซื้อ1กล่อง400 บาท2กล่อง750 บาท แต่ถ้า3ซื้อ2กล่อง3กล่องก็คือจะได้ในราคา 1,100 บาท จำไว้ด้วยนะคะ บางคนเขามาแจ้งราคาให้ฟีน่าผิดอะว่าฟีน่าแจ้งราคาผิด มีสติค่ะ มีสติอยู่นะคะ1กล่องนะคะ1กล่อง400 บาทนะคะ2กล่องราคาโปรโมชั่นอยู่ที่750 บาทนะคะ3กล่อง 1,100 บาทนะคะ บอกเลยสินค้าตัวนี้นะคะขายดีเราขายมานานมาก ขายมากกว่าจะเข้า2 ปีได้แล้วนะรู้สึกนะจะบอกว่าการขายเราไม่ใช่ขายอย่างเดียวนะ แฟนเราก็ยังกินด้วย สินค้าถ้ามันไม่ดีจริงเราไม่โฆษณาเราไม่เปิดเผยตัวตนว่าเราเป็นคนปัตตานี ซึ่งฟีน่าก็มีเพื่อนเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คนเรามีย่อมมีเพื่อน ย่อมมีญาติ มีพ่อแม่ ซึ่งเบื้องหน้าเบื้องหลังพ่อแม่ฟีน่ารับรู้หมดว่าฟีน่ากำลังขายตัวนี้นะ เราก็บอกนะว่า มันเห็นผลนะแม่นะ อะไรประมาณเนี้ยมันมีอย.มันปลอดภัย ซึ่งเรากินแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราผ่านเราชอบ เราแค่อยากมาขายนะคะ เพราะว่า เป็นสินค้าที่ทุกๆคนควรต้องใช้อยู่จริงๆอะนะคะ จะมีเมียมีชู้มีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามอย่าสอบถามเยอะเลยนะคะ ฟังโทรมาถามฟีน่าฟีน่าก็ตอบเหมือนในคลิปเหมือนกันเป๊ะๆเลย สุดที่คุณจะสั่งซื้อหรือไม่สั่งซื้อเราไม่อยากบังคับนะ เรา ชอบคนที่แบบว่า เข้าใจแล้วอะเข้าใจว่ามันของแท้แล้วก็เอาไปลองเอาไปกินเองอะไรประมาณนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อนะคะ โทรมาที่เบอร์ 098-059-1323 ย้ำนะคะ 098-059-1323 อย่าโทรกวน อย่าโทรเล่นๆนะคะ เดี๋ยวจะดังไม่รู้ตัวนะ ถ้าฟีน่าปิดจริงๆอ่ะฟีน่าเอาประจานนะ เบอร์พวกนี้นะ นะคะ ฟีน่าเป็นคนปัตตานีนะคะ แล้วก็ส่วนลูกค้าที่อยู่ในละแวกปัตตานีเนี่ย ถ้าอยาก นัดรับได้เฉพาะในเมืองบางทีฟีน่าไม่ได้ไปส่งเองนะ บางทีฟีน่ามีสามีเป็นคนส่ง บางทีมีลูกน้องเป็นคนส่งนะ ใครที่สนใจก็สอบถามมาได้ ของแท้100%อ่ะ ยกอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ